ก็กลับมาอยู่กับเกมใดที่ถูกเจียวเกมใดที่ถูกใจเกมใดที่เชี่ยวและเกมเดียวที่ใช่กับ Dead by Daylight อีกแล้วว้าวว้าวซึ่งก็อย่าเพิ่งเบื่อไปก่อนกับเกม Dead by เนาะเพราะว่าครั้งนี้เราจะมาโชว์จุลมคมกิบแบบโหดๆเลยนะไม่เหมือนคลิปที่แล้วแน่นอนที่แบบมาเอ้ยผีไม่เฝ้าเลยเอ้ยผีเฝ้าเลยเออแล้วก็ตัวกูก็ไม่ได้ทำอะไรเลยก็มัวแต่วิจารณ์เขานะครับซึ่งครั้งนี้ก็มาโชว์สเต็ปเทพกันสักทีโชว์กันจังหนับจังหนับกันไปเลยนะครับโดยครั้งนี้ผมจะมาแนะนำเป็นเซต perk เนาะให้คุณผู้ชมได้ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ ซึ่งเซต perk นี้ก็เหมาะกับมือใหม่ค่อนข้างมากนะครับ โดยจะมีการโจมตีเด็ดขาดหรือว่าเรียกว่าแทงหลังนั่นแหละ แล้วก็ตายยากนะครับ โดยการเอาไว้หลบ killer นั่นเองอีกอันหนึ่งก็เป็นกัดไม้เนาะไม่ได้ไปกันลงกันลินอะไรนะครับ เอาไว้กันเสียงกูนี่แหละแม่งรำคาญชิบหายนะฮะหยอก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 แล้วก็อันสุดท้ายคือประตูแห่งโอกาสนะครับ ซึ่งมันเอาไว้ให้เห็นสิ่งกีดขวางนะฮะ หมายถึงหน้าต่างกับไม้นะครับแม่งเรียกเป็นสิ่งกีดขวางเฉย ก็เห็นในระยะ 24 เมตรนะครับ ซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดขั้นเต็มน่าจะประมาณ 30 กว่าเมตรมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็ถ้าจำผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ซึ่งเซต perk นี้จะทำให้เซอร์เนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ โดยเฉพาะ perk นี้นะ โดยเมื่อก่อน perk นี้เนี่ยมันจะมี cooldown ในการใช้งานด้วยนะครับ สมมุติว่าเราพับไม้โดดไม้แล้วก็โดดหน้าต่างไปเนี่ย มันจะทำให้มีระยะ cooldown นะครับทำให้เราไม่เห็นไม้ที่เป็นออร่าสีเหลืองแล้วนะครับ แต่หลังจาก patch 5.3 ขึ้นมาเนี่ย เขาได้ buff perk นี้นะครับ โดยเอาข้อจำกัดนั้นออกไปนะครับ ข้อจำกัดในการมองไม่เห็นไม้นะเวลาเราโดดไม้พับไม้หรือว่าโดดหน้าต่างอะไรก็ตามแต่นะครับเขาได้ลบข้อจำกัดนั้นทิ้งไป โดยเราจะเห็นมันนานเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ก็คือเอาง่ายๆคือแบบ non limit เลยนะ จะโดดไม้ตรงไหนตรงนั้นไม้พับหรือยัง ตรงนู้นไม้พับหรือยังถ้ายังไม่พับก็ไปต่อได้นะครับ เป็นออร่าสีเหลืองเนาะ ก็มีประโยชน์มากนะครับสำหรับมือใหม่เนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการวนไม้แล้วก็การวน maze ของตัวเองนะครับ ก็ ที่เหลือก็เป็นฝีมือของตัวเองแล้วนะ ก็เดี๋ยวไปดูกันในเกมเลยดีกว่าว่าเซต perk นี้มันมีประสิทธิภาพในการใช้งานมากน้อยแค่ไหนนะครับ
ไอ้เหี้ยป้อมมือกูนาฬิกากูหาแม่หาพ่อเหรอไอ้สัตว์
โอ้โห โบสถ์น้อยบาทหลวงเบคแฮม อยากเตะบอลว่ะ แรกก็หาเสาแขวนก่อนเลยครับ หาตะขอก่อนเลยครับ ผีไม่รู้ตัวอยู่แล้ว โชว์ไปหนึ่งสเต็ป ตัวอะไรวะ ดิโอนี้วะ ผีหลอกไฟด้วยวะ คมจัด ผีก็หน้าต่างด้วย เล่นไงดีวะเนี่ย โยนไปก่อน ไม่ฉีกว่ะ เครื่องเสร็จฟรีนะลูก โอเค เขาไม่ยุ่งกับเราละ พังไปก่อน ผมมาพังเสาเล่นฮะวันนี้ แล้วก็ซ่อมไปด้วย อ๋อมีทานาด้วยว่ะผีมีทานาว่ะ ผีมีกั้นหน้าต่างด้วยนะผมเล่น ไม้อย่างเดียวไม่สน มีไม้สองอันต่อเนื่อง เฮีย โทษโทษโทษมือมันลั่น กลัวผีมีโนวันยังเลย ตอนนี้ผีมีล็อกเครื่องมีทานานะที่เรารู้ล็อกเครื่องทานา มีคนเสกโทเทมพอแล้วมาบ้านเล็กเล่นไม่ได้นะครับเมื่อกี้ดังนั้นถ้าเราเจอไม้ก็ล้มไปเลยน่าจะดีกว่านะคนนี้จูให้เรานานอยู่นะ น่าจะมีบาร์บีคิวด้วย ผมเดานะ นี่มาผีมา ถอยก่อน โอเค ช่วยเหลือ ช่วยเหลือไป โอ้โห ผีทีเดียวล้มมาครับน้องๆ ต้องเล่นดีๆหน่อยละตาเนี่ย นั่นไง แต่มันก็เป็นสัญชาตญาณของโอนี้อยู่แล้วแหละคือเขาจะแบบโอนี้นี่คือต้องเล่นแบบไล่ต่อนะครับถ้ามีอันติหรือถ้ามีโอกาสเห็นคนก็ควรไล่ต่อนิสัยโอนี้เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว อ๋ออันติได้ละอันติเร็วมากเลยโอนี้ถ้าโอนี้คือได้อันติคือได้อันติเลยเนี่ย โอเคไม่มีทานาละ พลาดแล้วพอหนุ่ม ไม่โดน ฉีกยาวฉีกยาว งอน อย่างไรครับ วนไม้เลยเนาะ ถ้าเขาเล่นอย่างเงี้ย นี่ โดนไปก่อนทีนึง เขาน่าจะเอาเราแล้วก็หนีแล้วแหละ โอเคฉีกกับเราไปละ โอเคเสร็จอีกเครื่องหนึ่งเนาะรู้สึกว่ามันจะฮิวตัวเองได้นะ ถ้าอยู่ในระยะสมีโทเทมเดี๋ยวฮิวตัวเองไง อ๋อกดคลิกซ้าย แล้วฮิวเร็วเหมือนฮิวแบบโอ้โหเท่าไอ้นี่เลยอะกระเป๋าพยาบาลอะ
สวัสดีครับ
โดนไปก่อน ตอนนี้ผมน่าจะโดนทีเดียวล้มมันไม่มีอะไรให้เล่นละ
ไอ้เหี้ยนี่พยายามจะ72แต่เสือกไม่เห็นต้นไม้มันเลยโดนตีล้ม5 5 5โง่จิบหายเลยว่ะ
<laughs> ติดต้นไม้เฉย <laughs> ผมติดต้นไม้อะเมื่อกี้ อัน <coughs> นี้ผีไล่ต่อแล้วนะ เรียบร้อยคนนี้โดนแขวน ซ่อมแล้วรอเปิดประตูนะ ทางออกอยู่ฟากนี้ผมวิ่งไปฟากนู้นแล้วกันคุณผู้ชมว่าผีจะมาไหม ผมว่ามาว่ะ เอาอะไรมาไม่มาเพื่อน ผมแอบเนียนเปิดประตูแล้วกันนะ โดนก็โดน นี่โอ้รักษายังเร็ว โอ้ผีไล่คนนั้นอยู่ เราต้องช่วยเขาเนี่ย ทางออกมันเปิดแล้วเพื่อน ทางออกเปิดแล้วเพื่อน เราต้องช่วยเพื่อนอ่ะคือเพื่อนไม่ยอมเดินมาทางนี้เขาน่าจะไม่เห็นประตูนะ เราล่อผีนะ ผีมันคุมทางออกเลยวะ ลงเอ้ยอันเรียบร้อยได้อันติแล้วผีได้อันติแล้วนะ อ้าว เรียบร้อย คือคนนั้นเขาไม่เห็นประตูอ่ะแหมก่อนจะโชว์รอดสี่ซะหน่อย เดี๋ยวได้วะโอเคงั้นก็ GG นะเพื่อน ผีเล่นดีอยู่ผีเล่นดีอยู่ ใช้ได้ฮะแต่ตัวมันเล่นยากกูเข้าใจฮะ <laughs> ก็ GG ครับ โอ้โห Gas Made in Heaven อยากร้องเพลงเลยว่ะ จะไปรอดไหมเนี่ย แล้วแบบตรงนี้คือมุมแคบ จะเสร็จกันแล้วนะเนี่ย นี่หนึ่ง นี่สอง นี่ผีทำงานละ นึกว่า AFK The Shape ปะ มันไม่มีเสียงอะไรเลย โอ้โห The Raid ว่ะ ไม่ใช่ The Shape The Shape แต่เป็น The Raid ถ้า Raid มานี่คือแบบ เราห่างจากไม้เยอะเลยนะ แล้วแบบ นี่มาแล้ว ผีมาแล้ว อย่างไรดี รอบไม้มันยาวนะเลย ไม่โดน วนเข้านี่เลยแล้วกันนะ ผีไม่ได้พังไม้ไปด้วย ตามมาด้วยวะ โอเคไปละ ผีไปแล้ว เอาวะผีเพิ่งพังเครื่องวะ มาปะมา นี่ บ้านเล็กเล่นไปยังน่าจะเล่นไปละ ถอยถอยถอย โดนกัน ไม่มีใครบังให้เราด้วย ไปเล่นจุกเด็กแล้วกันเนาะ ฮึบ โอเคผีออกมาละ ไอ้เหี้ย โดน ไม่รู้ฉีกไปไหนเลยดีวะ ไม่มีไม้ให้เล่น โอ้โหโดนวะเฮ้ยไม่โดนเฉย นี่ผีหลอกไฟวะ น่าจะโดนนะไม่โดน คว่ำไปเลยนะ โอเค ยังไงผีก็สายตามเราอยู่แล้ว โดน ยังไงผมก็โดนนะไม่มีไม้ โอ้โหเนี่ยมีโนวันด้วย โนวันอยู่นี่เพื่อนโนวันอยู่นี่ นี่เล่นเป็นเดเรสายพุ่ง โนวันอยู่นั่นเว้ยเออพังก่อนพังก่อนเชื่อกูเออสวย สวย ยังไงผีก็เฝ้านะครับ ยังไงเขาก็ช่วยกันได้อยู่ละคือช่วยกันทนเจ็บสักคนหนึ่งอ่ะเออหลอกอุ้มหลอกอุ้มอ่ะหลอกอุ้ม เป็นไหมหลอกอุ้ม เออนั่นแหละสวย โอ้โห มันบังให้ผมกันแปลกๆอ่ะโอ้โหแล้วผีรู้ด้วยนะว่าเรามีแทงหลังอ่ะผีแบบรู้ดีมาก คือเขาไม่ยอมอุ้มเราเว้ย เขาน่าจะจับเวลาเขาน่าจะรู้ว่าผมมันมีแทงหลัง คือแบบจับเวลาเลย บังให้หน่อยบังให้หน่อยสักคนสักคน สักคน เปิดประตูเปิดประตู ไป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  บ๊ายบาย จับเวลาพลาดไปนิดนึงนะเพื่อนใช้ได้ครับถือว่าเล่นเป็นทีมดีมากเลยตานี้ เล่นเป็นทีม เล่นเป็นทีมจัดเลย นี่มีโชว์เก็บของโอ้โห จีจีเพื่อน โอ้โหบ้านโควิด ยากยากยากอยู่ Trickster ว่ะ ผีแม่งวนทางไหนวะเนี่ย หลอกไฟเก่งจริงๆมึงอะ ไม่โดน โอเคไล่คนอื่นละ ผียังไม่ได้ทำใครล้มนะแค่ทำเจ็บ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ เกือบหลงไฟผีเมื่อกี้แม่งไม่รู้ผีอยู่ใกล้แค่ไหนผมเลยกดตายยากไปเลย หลอนหลอน หลอนหลอนเลยกดตายยากไปก่อนเลย เหลือแต่โซนนู้นแล้วมั้งเครื่องอะ แล้วก็กลางแมป เครื่องข้างบนมันใกล้เสร็จแล้วด้วยเหมือนผีไม่พังอะ ผีน่าจะไล่คน สบายสบายเลยสบายสบาย โอเคงั้นซ่อมไปนะผมไปช่วยเพื่อนดีกว่า ให้ผีหลงลอยนะ ไอ้เหี้ยผีไม่หลง ผีแม่งหลงไปทางอื่นเลยวะ ไม่มีไม้แล้วอ้าวเหี้ย มีคนเล่นไม้ไปแล้วเนี่ย ทำผีหลงเราเฉย โอเคงั้นเราวนมาโซนนี้นะแสดงว่าตรงนี้เล่นไม่ได้ละ ผีแม่งมีโนวันแน่ผีมีโนวันแน่ครับ พวกเชียเนี่ยผีมีกั้นประตูด้วยยังไงก็โนวัน โอเคได้วิ่งเร็ว นี่ผีกลัวไม้ว่ะ โอ้โดน ไปช่วยเพื่อนสักทีดิ กูแม่งจุกอยู่เนี่ย เฮ้ยช่วยเพื่อน เร็ว โอเคช่วยได้ละ ผมฉีกไปเลยเนาะ ไม่รู้ทางออกอยู่ไหน ทางออกเปิดยังวะ ยัง ผมต้องไปฟากนู้นอะ โอเค โอ้กูโดนผีไล่ต่ออีก ไป กูเดาอะไรไม่เคยผิดผีมีโนวันว่ะ ก็ถือว่าโอเคอยู่อะเขาก็เล่นเก่งอยู่นะ โอเค ก็ GG ก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่รับชมคลิปจนจบหรือไม่จบด้วยนะครับ ใครที่มือว่างๆก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมด้วยนะครับ คลิปจะลงทุกวันอังคาร 4 โมงเย็นแล้วก็วันพฤหัส 4 โมงเย็นนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากติดตามผลงานในการ live stream ของผมก็สามารถติดตามในช่องทาง YouTube ช่องนี้ได้เลยนะครับ เนื่องจากว่าช่องทางใน Twitch ถูกแบนนะครับ จากที่ผมได้แจ้งกันไปในแถบชุมชนเนาะ ก็ <laughs> ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ